คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ แผ่นดินไหว earthquake แผ่นดินถล่ม landslide หิมะถล่ม avalanche ภัยแล้ง drought น้ำท่วม flood พายุลูกเห็บ hailstorm พายุหิมะ snowstorm พายุหิมะแบบรุนแรง blizzard ความอดอยาก famine เอ อะไรบ้างครับ ที่คุณไม่ชอบเอาซะเลย หรือรู้สึกกลัวที่สุด คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิครับ